โอเค มีเรื่องเคล็ดลับอันหนึ่งนะที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้มากเลยก็คือว่าเขาอะไป ตั้งเป้าหมายผิดที่ เขาปฏิบัติตัวเองผิดที่ วันเนี้ย พอดีมีลูกศิษย์คนหนึ่งที่เขาเปลี่ยนชีวิต จากจากอันเนี้ยเมื่อความสุขนำความสำเร็จทะยาน ให้เขาเล่าดีกว่าว่าทำไมต้องความสุขนำแต่มีมีตัวอย่างอันนี้มีตัวอย่าง ทำไมถึงชอบอันนี้
สวัสดีค่ะ ก็เมื่อก่อนนะคะ จะเป็นคนที่ไม่มีความสุขเลยนะคะ เอ่อ คิดว่า ความสุขนะคะ จะต้องทำงานให้เสร็จก่อน ค่อยไปมีความสุข เอ่อ
อ๋อ
แก่ตัวไปแล้วค่อยมีความสุขนะคะ ถ้าย้ายที่ทำงานแล้วค่อยมีความสุข ถ้าแฟน
อื ม
ถ้าแฟน เป็นคนอย่างที่เราต้องการแล้วเราจะมีความสุขนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แขวนไปที่อนาคต แขวนไปที่คนรอบข้างหมดเลย
อืม
แล้วคิดว่าตัวเราสิ่งรอบข้างนะคะทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ ทีนี้นะคะ พอวันที่ทุกข์ วันที่ทุกข์มากๆเนี่ยค่ะ ก็คือ คือไม่ไหวแล้วชีวิตไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ได้แล้ว ก็คือแบบว่ามีปัญหากับแฟน คือคือจะเลิกกันเลยค่ะ เราก็
อืม
ไป ซี เอ็ด นะคะ แล้วก็เจอ <laughs> ก็คิดว่าจะซื้อแผ่นซีดีอะไรของอาจารย์ดี คิดไม่ออก แผ่นแรกในชีวิตนะคะ ก็คือเราไม่มีความสุข เราก็เลยเลือกที่จะหยิบแผ่นนี้มา ก็
เชื่อเมื่อความสุขนำความสำเร็จทะยาน
พอมาฟัง ใช่ค่ะเมื่อความสุขนำความสำเร็จทะยาน
ยี่สิบสี่วิธีง่ายๆมีความสุขได้โดยไม่ต้องรอใคร
พอ ใช่ค่ะ ทีนี้พอมาฟังนะคะ สิ่งที่เราเคยคิด สิ่งที่เราเคยรู้มาตั้งแต่เด็ก อะไรแบบนี้ค่ะ มันผิดหมดเลย เราเอาความสุขไปแขวนไว้ที่อนาคตหมดเลย โดยที่ สิ่งที่อาจารย์สอนที่สำคัญที่สุดเลย จะต้องมีความสุขณปัจจุบัน นะคะ เราคิดว่าเรามีเงินหนึ่งล้านบาทแล้วเราจะมีความสุข เมื่อก่อนคือคิดแบบนั้น แต่จริงๆแล้วเราต้องมีความสุขก่อน เราถึงจะมีเงิน
อืม
นะคะ
เรื่องนี้เป็นจริงๆเป็นเรื่องเรื่องจริงนะผมเป็นปรัชญาที่คนส่วนใหญ่พลาดมากเลยแล้วผม
ก็เลย
confirm จากชีวิตของผมเองแล้วก็จาก เนี่ยมันเป็น new science new science of happiness เป็นการวิจัยเป็นศาสตร์เลยนะวิทยาศาสตร์ของความสุข นะคุณต้องมีความสุขก่อนจึงจะสำเร็จสูงสุดในชีวิตอย่างแท้จริงได้ผมบอกได้เลยพอพอทุกคนพอเปลี่ยนทางงานตัวเองนะพออะไรเวลาคุณเครียดมีความทุกข์อะไรเยอะๆแล้วคุณก็รู้สึกว่าชีวิตมันอยู่ในวังวนแล้วก็หรือไม่ก็วนตกไปเรื่อยๆเนี่ย จริงๆแล้วเป็นเพราะ คุณไม่รู้จักหาความสุขก่อนเวลาคุณมีความสุขก่อนเวลาคุณเอ่ออะไรอะเริ่มที่จะเอายกตัวอย่างของผมอะแต่ก่อนมันแบบ เอ่อ เหมือนแบบเพิ่งตกงานเอาอย่างนี้เดี๋ยวเพิ่งตกงานเออแล้วก็ไม่มีงานทำแล้วก็ นึกว่าอยู่อเมริกาต่อไปไม่ได้แล้ววีซ่าขาดกูจะต้องคลานกลับประเทศไทยแล้วไม่มีอะไรงานทำแล้วกลับมาเมืองไทยก็ต้องคงต้องหาขายหูฉลามเหมือนพ่อผมหรืออะไรก็ตาม แต่ไปเจอแมรี่ ตอนนั้นก็ยังมืดมนหนทาง แต่ไปเจอแมรี่ แล้วมันแล้วก็ปัญหาเก่าก็ยังไม่แก้นะไอ้งานก็ยังไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่ามีความรัก <laughs> มีความรักเรามีความสุขมากขึ้น มีความสุขเราก็เริ่มแบบเราก็เริ่มแบบว่าออ distract ตัวเองไปไปมีความมีมีความสุขมากพอมีความสุขบ้าง เราก็เริ่มเห็นหนทางแก้ปัญหา เราก็เริ่มแบบเอ่ออารมณ์ดีขึ้น เราก็เริ่มทุกอย่างมันก็เริ่มจะคลี่คลายมากขึ้น นี่จริง ๆ แล้วเป็นกฎแห่งจิตวิญญาณ เหตุผลที่คุณแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้เพราะคุณยังมีความทุกข์อยู่ เหตุผลที่คุณสำเร็จมากมากขึ้นไม่ได้คุณก็ยังยังล้มเหลวอยู่ เป็นเพราะคุณยังมีความทุกข์อยู่ เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนพลังงานตัวเองให้มีความสุขก่อน คุณจะสำเร็จมากขึ้น แล้วทุกอย่างจะโอเค และถึงแม้เหมือนกัน ถ้าไม่มีความสุขอะไรก็ไม่สำเร็จทั้งนั้นบอกตรง ถึงแม้มีเงินแล้วไม่มีเรียนรู้จะมีความสุขก่อน อะไรก็ไม่มันก็ไม่คุ้มอยู่แล้วอ่ะ เพราะทุกคนมันต้องการอย่างเดียวอะความสุข มนุษย์ทุกคนต้องการเหมือนกันอย่างเดียวคือความสุข เขาอยากได้เงินเพราะเขาอยากมีความสุข เขาอยากได้รถเพราะอยากมีความสุข เขาอยากได้ได้ได้บ้านเพราะอยากมีความสุข
ใช่
จริงปะ
จริงค่ะ คิดว่าถ้ามีบ้านแล้วเราคงจะมีความสุข
<laughs>
ถ้าเราได้ซื้อรถคันใหม่เราจะมีความสุข คือเป็นความคิดที่ผิดค่ะ
ไม่แต่ว่าถ้าเรามีความสุขเองได้เลย
ใช่ค่ะ
โดยไม่ต้องมีสิ่งพวกนั้น
เราต้องมีความสุขทันที อาจารย์สอนให้เราต้องมีความสุขทันทีไม่ต้องไปซื้อบ้านแล้วค่อยมีความสุขนะคะ
อืม
เราสามารถมีความสุขได้ทันทีแล้วสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นอะไรที่เราอยากจะได้นะมันจะได้มาแบบว่ามันจะได้มาง่ายมากๆเลยนะคะ
อืม ใช่ อันนี้ผม confirm นะครับเอ่อมีความเรียนรู้ที่มีความสุข สิ่งนี้คุณเรียนใช้ทั้งชีวิตโอเคถ้าสนใจอันนี้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีคนรู้รู้จัก แต่ว่ามันมันดีมากเลย เมื่อความสุขนำความสำเร็จทะยาน The New Science of Happiness ยี่สิบสี่ วิธีง่ายๆ มีความสุขได้ไม่ต้องรอใคร อันนี้ปกติราคาปกติ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ลดเหลือ สามพันเก้าร้อย ถ้าใครซื้อในไลฟ์นี้ในคลิปนี้นะครับ ก็เหลือ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็ ซี เอฟ เข้ามาแล้วก็หรือว่าเอ่อ inbox เข้ามาที่เพจของผมนะครับ เพจ Bundit Ungrangsee Facebook นะครับ เพจ Bundit Ungrangsee ระวังมิจฉาชีพนะครับ เช็คเพจ เพจต้องเป็นเพจที่มีคนตาม หนึ่งจุดสาม ล้านคนนะครับ โอเค แล้วก็โอนบัญชีเดียวชื่อบัญชี Inspire Music ช่วงนี้มีมิจฉาชีพเยอะ สนใจ ซี เอฟ เข้ามาเลยนะครับ มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ